ที่ธาตุที่ว่าก็ต่างที่ธาตุเนี่เออเหมือนเจ้งวิ่งจิ้งตุ๋งเหมือนกันอะมันจิ้งตุงเพรต่าง,งที่ธาตมันเนี่ยโกบมันมาเป็ีมาข่มเข้าในว่านับตัววาวีกับมันเป็นมันจะมันเป็นรองดีมอดอันเป็นเฮ็ดมาจะไหนม,มีกวนเขาก็เอีงดีกองมูก็เปิดหมอเพิยไผ่ปลาก็บหมอเพิยไผ่ขึ้นมายญาม,มากเก่าเขาจะพรมจมเงาะปล่อยกว่าย่อสองก่อปันเงินหนึ่งก้อนสามพันเงินไทยเออปันผ้าห่มในก้อนพืนอย่าไปมาหญ้าแทางก็ได้ พมายาิแทงแทงกั้มได้ถิมัดจอกอะไรนับของไว้จนไหนงเขาเออเขาก็มีเมตตากระณาผิงเพ่งกันดังเสงจะนั้นศาสนาเนี้ยไปเสงได้ยิ่งไปยากก้องมัวย่านตย่าเนื้ออันดีย่าก้อย่าอันดีเกาก้อยเกาเออเปลี่ยนธาุเปลนธรรมเป็นจ้องมหมยต่อสันต่อเป็นติ่ทอดติ่เมียตเป็นติ่นับย้ำเมือสังก่อผ้าล่าก่อเมืองเจ้าผ้าเจ้าเมืองเฮาเจ้าผ้าเมืองนายเฮาหว่านกันเฮ็ดไว เออเจ้านเนี่ยอ่อนกันล้มลาเลยเงินก็มีหัวกัวกูเพิ่มนู้เขาเสือกินเขากูวันน้ายังมีน่ะเออปองกันก็เอ็ดกัวคุ้มผุ้ชมเดี๋ยวมาอ่อนโหเจ้าอย่านอเดี๋ยวมาแม่กูสัวเออกองมูลลู่ล้วแล้วๆจอมตาจมตังเจ้านปอกหลงมหาจ่าสำกับแม่ที่บันนงจำบันจำหลงบันนงจำนั่นเป็นวันเกิดจัดก่อนคุ้มชุ่มเออเขาก็เกิดเป็นคนเมืองนา้เนี่ยสามจัดอ่ะวันนงจำก็เกิดบันหัววิ่งก็เกิดบันกลางวิ่งเนี่ยก็ได้เกิด ได้เกิดสองสามจัดเป็นปีเป็นน้องส่วนหลังเก่าเจนนานเนี่ยเอาฮาสาตกกาเอาฮาสาธกามีกุศลนำหนาเออได้เกิดมาทบมายาพุทธศาสนากอตมาคำพราป็นเจ้าได้มั่นยงไงเพราะมีบุญมีกุศลมีปรมีทูเฮาก็มันเลยเกิดมาทบมายาศาสนาพราป็นเจ้าตาเฮากมบอดหูเฮากมโนกตีนำมากเมื่อมแก้ง เป, ande, om, ur, เป็นคนเงือคนอากาย่อยเป็นค้นปักรอเป็นคนหนีก้นถอดค้นเมียดสมัยยาพลาเมียดกอริยาเยาะตลาเมียดอริยาเยาสังขาเมียดกอริยาเยาพปอมเมียเมียดสาสมาเมียดปอมเมสุตุกองปากำมานุสุตุกองเป็นคนดุยเป็นคนหนีก้นเมียดเป็นค้นสมาธิที่เป็นเจ้าเครือเยยำศาสนาเชื่อจัดภาษาศาสนาไต่เฮาก็ขึ้นอย่างเหมือนสุวันกุเมือง เป็นวัดจ้องของเสียงวัดว่าป่าสื่อแล้วก็เป็นอันเฮือเฮิองปึงเสกกูไผ่กูตั้งเยาฉะนั้นเขาเจ้าขาตั้งสิงตั้งหลงตงลั้งไรอ้อนกันไปป้าศาสนาออนกันจอย,ยกยองห้องสูงเจือจารภาษาศาสนาไต้เฮ้าก็คือเดี๋ยวเหมือนสูงกัมวัตาเมื่อนาว่าปีปน่องไต้ีปน้องมนันไปน้องเขพีปน้องกาลาี่น้องดีซอลาหูกูไม่เมีกูภาษาหรือมิเจอแมตตาเนกันเนอ มีกายกรรมแม่ตาวจชิกรรมแม่ตามนอกับแม่ตาเนื้อกันก็มีจะแม่ตาเนื้อกันในหอในเฮือนเราก็เหลือดไปอ่ะผมเมยก็หักกันหอมกันกางคลื่อนก้อยกังวันมาป้อกันทุบกันยำกันกินยาหม่ายาเมากินเม็ดถั่วดำถั่วแดงกินเหล้ากินยาอันนี้กินจำไข่กินอันนี้กินจำกินเนี่ยวายหยาบเด็กคนมนี่มอย่างแทงอ่ะเออโวไกลเนี่ยปวดศรัทธนักกว่ากว่าเนี่ยกว่าทั้งกว่าแต่เสียหมอนเมื่อทั้งใส่อก พรลาเป็นเจ้าสอนกับทั้งขวาปัดกับทั้งใช่พรลาเป็นเจ้าสอนกับทั้งใช่ปัดกับทั้งขวาพรลาเป็นเจ้าสอนกับทั้งหน้าเขาสัมัดกับทั้งหลังเออเปิดว่าทั้งในกับทั้งอย่างกุมมันตะเลเอเดี๋ยวสัมัดกับทั้งเชียงใหม่มึงลาบปูนกับมึงเป็นเกาะกับมึงไทยเมื่อเราสัมผัเดียเทามึงจริงตุ้งเออมีที่เฮาก็ย่อดีก็มีที่ในเฮาในเจอเฮาให้ก็มีที่ในเจอเฮาเขาเกิดมาญาย่าศาสนาของดีของแม่อยู่ในองค์มือเฮาย่า เขาอย่าไปอยู่ประมาตลลืมหังลืมโต๊ะให้โขงเงนเงือเงนเงือดอนเชื่อปนหันหลังไล่มันสั่งถูกยาวเขาดุแก,งก่งดรําจอมข้อสั่งคำสอนพระราตรเป็นเจ้าเฮาเออพระรานเจาเออกตมาเอาคารหักเขาหนาหนาอินดูเขาหนาหนามีเจ้าเมตตากัตะตะลุ่นาอย่าลงห้งห้างมันเจ้ายัางแถวนี้ป่านนี้ดีก็ยังตั้งไว้ศาสนาหาเหงีพีเมือง เพราะผมมีเจริญเจริญจังกรรมจอมศิลธรรมกรรมฐานสติปัฏฐานสีปะสมาปัฏฐานสีปะอิติปสีปะสันตาวิริยะจิตาวิมังสาเอินเทลีฮาปะปะละปูฮาปะสัทธาปูวิริยาปูสตติปูสมาธิปูปิญญาปูจังกรรมจอมพุทธสังฆเจปาสติธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิโอเปขาจังกรรมจอมตั้งสายกลาง มาสิมาพฏิปตัดตั้งสายกลางอริยะมากมากขังเปดปานั้นสมาดิดีสมาสังกัปปะสมาวาจาสมากำม,มันตตสมาอาชีวะสมาวายามสมาสติสมาสมาธิเพราะย่างกำจอมคือคำสามสิบเจ็ดลำพระบิดเจ้าอาบันทยรู้ทเอาสั่าเอาเอาา่อยสั่ยางกำจอมว่าที่ห้ามไปหลยเออ เกิดไม่ยาวเท่าเกศแก่นเงี้ยนตายอย่าไปอยู่แปดหลายอย่าไปกินแปดหลายอย่าไปนอนแปดหลายอย่าไปตายแปดหลายวะเอออายุอาชัเขาวอเกนเนื้อเฮ้อตัวอย่ามาวันเม็ดเขาเท่าวันเม็ดงาโอ้ก่อร้างงาก่อสอนไปหล่อนสองปอกคนคว้าคนจุ่มย่ำเดี๋ยวเออเท่ามาหกสิบสามปีเอาวลบเออมุฮัมมัดมั่งในก่อปอกได้อาชักเล็กอาชักเช่าไปก็หนักอาชักเช่าเช่าหาเช่าเจ็ดเช่าเป็ดอย่ามาเปีดย่ามั่งในเนี่ย มาสอนตดยกรรมมาเนี่ยมีหมอกสิบสามปอกสิบห้าปอกย่อมหัวปอกเรลืมนาลืมหลังสี่สิบลืิ่มนาห้าสิบเรมหลังพระธรรมาสัญญังยังเสมามูอสังกีเขาเยี่ยเหนือหนังเน่ะเออพระธรรมาก็มัน่นดีเมียวตาก็มังดีหูก็อดีตาก็อดีตีนมือก็อดีเต็มน้ำเต็มท่อมเต็มตลาดนี่ก็เป็นตลาดตัวขึ้นลอยแปีดตามันไพ่ใสตามันไพ่กว่า มันเหมือนเก่าเหมือนเขาอยู่ได้ทำเมืองเกีศสามปีสามเลนสามวันในก่อเต็มตาล่าที่นำแท้เต็มธรรมะตาลาปับตนี่มีอยู่ชาวสองปับปับมันมีปับหนึ่งปับตัวทำจริงจุงมีปับหนึ่งปับตัวไทยมีปับหนึ่งปับอังกฤษปับหนึ่งปับมันปับหนึ่งปับปุถานปับหนึ่งปับจับปานนี่ปับหนึ่งเขาเตรียมไว้ทั้งเสียงอยู่สามสิบแปดสามสิบเก้าปับ เออบมฟูมือดีอิดเสียนำนำมาเจาะก้ามาเจาะมันพี่น้องเมืองไนเอาเออมังกอก็เอามื่อยจอกเยจีเนี่ยป็นหมูคบก็อ่ะเออเจ้าอย่าเนาะมีหยันปิ่นหยาจังจะเรียนนำรันเนี่ยฮอเสียได้เอาเศษกระเส็บเศษในเทปเศษในกระเส็บได้ในถ่อมด้ยินเป็นคำสอนคือว่าผู้ชมแต่ไม่หมดยามเดี๋ยวในเฮาก็เก็บเนื้อเฮือดตูดเท้ายาวแต่ฮอตาลายยาวเหมือนเก่าเหมือนลังเสียงมันก็ดีเสียงพระตะนุกขุกกะ เสียงก่เทาหาเพราะแต่งเสียงเป็ด hmm. ป่าเปล่ม hmm. ัน Walk. มันเทาม้านำยาวมันไกลก็ปักกันร้อมเหมือนกันร้อมเชนกันร้อมจังอือคนไข้ปังของมืองลังคือก็ป้อมขำเข้าโก้มาหอดในคำด็กหนาเขาก็ย้อนต้องปั่นเขาพี่น้องลังคือก็ดีฮักดีดูเขาพี่น้องนาดินก็เฮ็ดจองปันไข้ปังไม่อยาดน้ำแถวพี่น้องวันหาดน้าโก้งก็ออยู่ย้อนขีปังเมื่อว่ะมันจังอือเขาตังมันยาวเออต่ไม้ขับเจ็ดในมาตั้งในยาวก็ติดเบิดตังที่ ถ้าต่อลอยหลมวันเดินมนในเออเดินมนในมือเดินทตักเที่ยวต่กที่กองมมถ้าต่อลอยหล้มยาส่าเดี๋ยเมื่อยานนัธรรมนาพลาทีปังแน่งเสอทําขึ้นในเดี๋ยวมื่อนอนที่ปังเน่สําพกไก่ลูกในกะกำควยที่หอตะลาปันปัดตนปัดตนหน่อยนิดึงจงสู้จมใจเลยถมตะลาจมค่ะจงสูจมใจเลยคาผู้เท่าคุาม่าพุนจมจมาอจมใจจมอย่าไปจมจหน่อยจมหนังอย่าไปจมจม สภาวะทางนอกคือจมจับตาลาจมไปลึกๆจมไปในเจ๋อผมจมจับพลาเม endi, ตตาลาเมตสังขาเมตยปอมเม endi, ี Straßen, เมตสัมมาเมตเท่าอย่าไปหลงอย่าไปลืมต้องไปกึมกึมทอดวันาาไถ่ทอดนิพานพุทธะกุงโณนอนันตโตธรรมะกุงโณอนันตโตสังฆะกุงโณนอนันตโตมาตาปิตุ้กุงโณนอนันตโตอาจารย์กุงโณนอนันตโต ปัญจกุณนางอหังวันตามีสัพปะตานเขาติดเลยไวเลสากอเจ้ากูคำขุงอันันตาหาปาพลาเมตดตาลาเมตดสังขาเมตดปอมเมตเมดสัมมาเมตดเทาปอมเมีเท้าสองเจ้าสองป้าสองกอกหมอนพระราสองสู่อยู่ในเฮือนเท้าพะเขาไปตายเจอดี๋ยเลี้ยงตัวนั่งดูมวยจอยจอยหันปันกินข้าวกินน้ำก็เลยลุ่มลาปอลุ่มลาเม่ดีๆเขาตายกับย่อรับรอยยิ้มรอยคำกาในเก็ อย่าไปลงอย่าไปลืมอย่าหน้ำไหววักแพร่จรดูดตันอย่าหน้ำไหววักปันพอปันแม่เอาเพรเฮ้ยเจ้าหนังไหนในเพราะเท่ามาก็ลุงหลานก็เลี้ยงเฮาพอตายกว่าเดียวเพิ่งก็ดีอย่าหน้ำปันเฮาพราอย่าหน้ำปันพอปันแม่เขาถูกนี่ถูกนี่เหมือนเจ้งอ่าลองนกเขียวนั่นแหละถูกนี่ยพอถูกนี่แม่ดูเลี้ยงดูดูมวยจอยเพิ่งเป็นชัดเป็นอ่าลองนกเขียวก็ยังเลี้ยงพอเลี้ยงแม่น่ะเออเขาเป็นก้นห่อมคำศีลก์คำธรรมเลี้ยงพอเลี้ยงแม่เนี่ยเขาเตะ ทางให้หรือซัดก่อนเออเ,เกิดมาเป็นปัางาตเกิดมาเป็นนกยุงคำก็อยู่มืองไต้เฮาเกิดมาเป็นอลองเออนกห้างสาคมก็อยู่อยู่ลอยห้างอะ่ะอยู่ลอยห้างอยู่ตีวันจาเมองหมู่ก็เป็นจัดไต้เฮาเหมือน่อโหรึ่งเกิดเป็นลิง้งก็หาปากจัดก็เกิดมืองไต้เฮา